เปิดภาพอบอุ่น อดีตคู่รักเลิกแล้วตัดไม่ขาดทำหน้าที่พ่อแม่ให้ลูกสาว ถึงขั้นพุ่งติดเทรนด์เวยป๋อกันเลยมีเดียวหลังมีคนปล่อยภาพอดีตคู่รัก ต่งจือเจี้ยน ดงซิเจี้ยน และซุนอี ซันอี กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหลังจากมีข่าวหย่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยมีผู้พบเห็นต่งจือเจี้ยนและซุนอีไปช้อปปิ้งกับ ดี เอ เอฟ ยู ลูกสาวของพวกเขาและนี่เป็นครั้งแรกที่ ต่งจือเจี้ยนและซุนอีถูกพบเห็นในที่สาธารณะเฟรมเดียวกันหลังจากประกาศแยกทางกัน สำหรับคู่รักซุนอีต่งจือเจี้ยนเปิดตัวว่าคบหาดูใจเมื่อปี สองพันสิบหก และประกาศแต่งงานในปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับข่าวดีว่ากำลังจะมีลูกสาวคนแรกเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน ซึ่งณตอนนั้นทั้งคู่อายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี